สวัสดีครับ ผมวรวัฒน์วัฒนโกวินจากบริษัท Septillion ครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องพิมพ์ 3 มิติจากค่าย XYZPrinting นะครับ Da Vinci Jr. Pro X Plus ครับ เครื่องพิมพ์ 3 มิติ Da Vinci Jr. Pro X Plus ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพิมพ์ 3 มิติแบบสำเร็จรูป มีความละเอียดในการพิมพ์เนี่ยตั้งแต่ 20 ไมครอนจนถึง 400 ไมครอน มีขนาดการพิมพ์ของชิ้นงานเนี่ยอยู่ที่ 17.5 เซนคูณ 17.5 เซนสูง 17.5 เซนนะครับซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยมีจำนวนหัวพิมพ์คือ 1 หัว ใช้เส้นพลาสติกขนาด 1.75 มิลลิเมตรตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับเป็นระบบ Open Filament ก็คือสามารถใช้เส้นพลาสติกของยี่ห้ออื่นได้ อุณหภูมิสูงสุดของหัวพิมพ์ที่ทำความร้อนได้อยู่ที่ 260 องศา แล้วก็ฐานพิมพ์สามารถทำความร้อนสูงสุดได้อยู่ที่ 90 องศา จุดเด่นพิเศษนะครับ จุดเด่นพิเศษของตัวนี้ก็คือมีระบบ Auto Leveling 9 จุดนะครับ ก็คือก่อนการพิมพ์เนี่ย ตัวนี้เนี่ยสามารถวัดระดับน้ำได้แบบ automatic มีระบบการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือจากสาย USB Wi-Fi แล้วก็ปริ้นผ่าน SD card ได้ ซอฟต์แวร์รองรับทั้ง Windows แล้วก็ Macintosh Mac OS นะครับผมอุปกรณ์เสริมตัวนี้เป็นหัว Laser Engraver นะครับ ซึ่งตัวหัวพิมพ์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้กับเครื่อง Da Vinci Jr. Pro X Plus ได้ ใช้ในการแกะสลักตัววัสดุไม่ว่าจะเป็นกระดาษนะครับ กระดาษแข็งหนังหรือไม้นะครับ ก็คือสามารถสลักชื่อด้วย Laser Engraver ตัวนี้ได้นะครับ ส่วนหัวพิมพ์ตัวนี้นะครับเป็นหัวพิมพ์ Harden Steel Nozzle นะครับ ซึ่งปลายหัวพิมพ์ตัวนี้ทำจากเหล็กชุบแข็งพิเศษนะครับ มีความสามารถในการทนการกัดกร่อนของเส้นพลาสติกประเภทพลาสติกผสมพวก Carbon Fiber พวกนี้ครับ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยมีขนาดด้านหน้าอยู่ที่ 42 เซนนะครับ แล้วก็ขนาดด้านข้างนะครับอยู่ที่ 43 เซน แล้วก็ความสูงถึงตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ 38 เซน แต่ถ้าเกิดเราเปิดตัวฝาด้านหน้าขึ้นมาเนี่ยความสูงสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 76 เซน ตัวนี้เนี่ยฐานพิมพ์สามารถถอดออกมาได้นะครับ ตัวฐานพิมพ์เนี่ยก็ทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์แปะ เพื่อให้ฐานพิมพ์เนี่ยตัวชิ้นงานติดฐานพิมพ์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ฐานพิมพ์ทำความร้อนได้นะครับผม แล้วก็มีแกนแขวนเส้นของ XYZ อยู่นะครับ ซึ่งมีตัว NFC reader นะครับ ในกรณีที่ใช้เส้นของ XYZ ก็จะสามารถ detect ได้ว่าเป็นเส้นชนิดไหน แล้วก็ใช้ไประยะเท่าไหร่แล้วนะครับ หน้าจอนะครับมีเมนูเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ Auto Feeding นะครับก็คือเป็นการโหลดเส้น อัตโนมัติขึ้นไป ตัวหัวพิมพ์เป็นลักษณะเป็นโมดูลนะครับซึ่งสามารถถอดเพื่อเปลี่ยนหัวพิมพ์ได้ มี Filament Flow Sensor นะครับก็คือตรวจสอบการไหลของเส้นในกรณีที่เส้น พันเส้นม้วนกันหรือว่าเส้นหมดเนี่ยก็คือตัวเครื่องพิมพ์ก็สามารถหยุดชั่วคราวเพื่อให้เราเปลี่ยนเส้นได้ และตรงนี้มีตัวเป็น door sensor นะครับ สำหรับเด็กๆก็คือถ้าเกิดเครื่องทำงานอยู่แล้วมีการเปิดฝาเล่น เครื่องก็จะหยุดการทำงานชั่วคราวครับสำหรับตัว XYZ Da Vinci Junior Pro X Plus ตัวนี้เนี่ย ทางเราก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่ามีฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่ช่วยใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ราคาที่ย่อมเยาในราคาที่ระดับนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของในรุ่นระดับเดียวกันเลยนะครับ คุณภาพราคาแนะนำตัวนี้เลยนะครับ สามารถติดตามข่าวสาร สาระดีๆ ความรู้โปรโมชั่น ได้ที่ทุกช่องทางการติดต่อของ Septillion สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ